เอาล่ะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับมาพบกับผม GG Movie แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสปอยเรื่องดาบวิญญาณราชันกันอีกเช่นเคยและถ้าคุณผู้ชมนะครับผมดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมดูสปอยกันแล้วเนี่ยก็เชิญรับชมรับฟังสปอยพร้อมกันได้ตอนนี้เลยนะครับผม หลังจากที่พวกปรมาจารย์ตัวโกงเนี่ยนะครับผมก็ได้ปลุกจิตวิญญาณดาบขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งจากนั้นพวกลูกศิษย์เนี่ยก็ได้บอกกับพระเอกว่าหลังจากที่พวกปรมาจารย์ตัวร้ายได้ถูกทำลายแก่นวิชาไปพวกเขานั้นก็ดูเงียบผิดปกติมากๆหรือว่าไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยอาจจะยอมแพ้ไปแล้วก็ได้ถึงได้ออกจากเมืองแห่งนี้ไปเช่นนี้แม่พระเอกนะครับจึงได้บอกว่าถึงจะเป็นเช่นนั้นจริงลูกก็ต้องระวังตัวให้ดีและนอกจากนั้นเนี่ยนะครับแม่ของพระเอกก็จะต้องเดินทางไปยังต่างเมืองโดยมีพวกลูกศิษย์คอยคุ้มกันให้นั่นเองทำให้พระเอกนั้นก็ต้องปกป้องเมืองเพียงคนเดียวนั่นจึงทำให้แม่พระเอกก็ยิ่งเป็นกังวลหนักยิ่งกว่าเดิมพระเอกเนี่ยนะครับจึงได้บอกว่าข้าคนเดียวก็เพียงพอแล้วการทูตของท่านต่างหากล่ะเป็นสิ่งที่น่ากังวลและจากนั้นนะครับผมสายสืบของพวกตัวโกงเนี่ยก็รีบมาแจ้งข่าวกับนายของพวกมันว่าตอนนี้พระเอกก็อยู่เฝ้าเมืองเพียงคนเดียวและลูกน้องฝีมือดีก็ต่างออกเดินทางไปกันหมดพวกตัวโกงนะครับจึงได้บอกว่าดูเหมือนฟ้าฝนจะเป็นใจให้กับพวกข้านะและโอกาสนี้มันก็หาได้ยากมากๆเราจะไปอัดไอ้เจ้าหลิวหยุนให้เละกันจะดีกว่าและการจู่โจมของพวกเรานั้นก็จะเป็นไปแบบสายฟ้าแลบรับรองได้เลยว่าไอ้เจ้านั่นไม่ทันตั้งตัวอย่างแน่นอนซึ่งผู้อาวุโสคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าจะลงมือคืนนี้อย่างนั้นหรอมันจะไม่เร็วไปหน่อยหรืออาจารย์ตัวเนี่ยก็เลยบอกว่าพวกเราต้องรีบลงมือก่อนจะมีคนที่แข็งแกร่งกลับเมืองมาเพื่อช่วยพระเอกยิ่งลงมือเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพราะมันจะช่วยลดโอกาสของความผิดพลาดลงและอีกอย่างหนึ่งเราจะปล่อยให้ไอ้เจ้าหลิวหยุนมีเวลาวางแผนไม่ได้ตอนนี้แหละที่จะต้องลงมือชิงสังหารไอ้เจ้านั่นให้ได้ซะก่อนซึ่งผู้อาวุโสเนี่ยนะครับก็ต่างพากันเห็นด้วยและต่อมานะครับผมพระเอกนั้นก็กำลังนั่งสมาธิอยู่แต่ทว่าพระเอกก็สัมผัสได้ทันทีว่าแก่นวิชาดาบของสำนักดวงดาราเนี่ยนะครับมันก็ได้คืนชีพกลับมาแล้วพระเอกนั้นก็เลยได้บอกว่านั้นก็ดีเหมือนกันดูเหมือนกับว่านี่ก็คือความหวังสุดท้ายของพวกเจ้าแล้วสินะถ้าอย่างนั้นข้าก็ขอดูฝีมือหน่อยก็แล้วกันตอนนี้นะพวกเจ้าก็เปรียบเสมือนเสี้ยนหนามเพียงหนึ่งเดียวของข้าเท่านั้นและหลังจากที่เมืองนี้ได้อยู่อย่างเป็นสุขแล้วข้าก็จะได้ไปช่วยหลิวเซียงออกมาจากเมืองน้ำแข็งสักที เวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้วและทันใดนั้นเนี่ยนะครับอสูรนาคาของพระเอกมันก็ได้ปรากฏตัวออกมาพระเอกจึงได้บอกกับมันว่าคราวนี้ศัตรูของพวกเรามันจะต้องเอาจริงกันแน่ๆข้านะก็เป็นกังวลว่าเจ้าจะถูกลุกหลงจากการต่อสู้ไปด้วยหากต่อสู้เคียงข้างข้าและต่อมานะครับชาวเมืองนั้นก็กำลังคุยกันว่าเมืองแห่งนี้มันชักจะยุ่งเหยิงไปทุกทีแล้วฝ่ายที่ทำดีเนี่ยก็ถูกต่อต้านและอีกอย่างหนึ่งนั่นมันทหารม้าป้องกันกำแพงทำไมพวกเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้กันแถมยังมุ่งหน้าไปยังที่อยู่ของเจ้าเมืองอีกต่างหากซึ่งฉากเนี่ยก็จะตัดมานะครับผมปรมาจารย์ตัวโกงนั้นก็ได้ใช้วิชาเคลื่อนย้ายเพื่อพาเหล่าทหารบุกไปเพื่อเข้าโจมตีพระเอกซึ่งทหารของพระเอกนั้นก็กำลังยืนคุยกันนะครับว่านี่มันคือวิชาอะไรกันตั้งแต่ข้าเกิดมาเนี่ยก็เพิ่งจะเคยเห็นแถมยังมีกำแพงเวทมนต์มาป้องกันไม่ให้คนนอกเข้าไปหาพระเอกได้ซึ่งพวกทหารของพระเอกเนี่ยนะครับผมก็ฉลาดพอและรับรู้ได้ว่านี่มันคือการบุกรุกเพื่อโจมตีพระเอกซึ่งพวกทหารนั้นก็ได้บอกว่าถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะแข็งแกร่งแต่ถ้าหากต้องต่อสู้กับปรมาจารย์วายร้ายเพียงคนเดียวที่มากันตั้งหลายคนก็คงจะไม่ไหวแน่ๆแถมยังมีทหารฝีมือดีที่เป็นองครักษ์เฝ้ากำแพงบุกมาที่นี่ด้วยพระเอกนั้นจะต้องต่อสู้อย่างยากลำบากแน่นอน และพวกเขาก็คิดว่าอยู่แล้วเชียวว่าที่พวกผู้อาวุโสนั้นหายตัวไปก็เป็นเพราะว่าพวกเขากำลังรอโอกาสนี้อยู่โอกาสที่จะจ้องเล่นงานพระเอกและจากนั้นนะครับอาจารย์ตัวเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่าเวทมนต์ผนึก6ด้านเป็นวิชาเก่าแก่โบราณที่กำเนิดมาตั้งแต่ช่วงสมัยสงครามและได้โปรดเถิดปรมาจารย์หลิวหยุนจงก้าวเท้าออกมาให้พวกข้ากำจัดซะดีๆซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ยืนรออย่างเท่นะครับอาจารย์ตวนจึงได้บอกว่าเจ้าเนี่ยจะตายอยู่แล้วแล้วก็ยังทำเป็นไม่เห็นพวกข้าด้วยเจ้าคิดจะลองดีหรือยังไงทหารฝีมือดีของเจ้าน่ะก็ได้ออกเดินทางไปกันหมดแล้วตอนนี้เจ้านั้นก็เป็นเหมือนเจ้าเมืองที่โดดเดี่ยวและก็เหมือนกับคนตายไปแล้วยังไงล่ะเจ้าลองทำตัวเย่อหยิ่งอีกสิและข้าสัญญาเลยว่าจะจัดการกับเจ้าเองซึ่งทหารพวกนี้เนี่ยนะครับผมก็แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆของนิกายดวงดาราและถึงพลังของเจ้าจะไปถึงระดับยินหยางแล้วก็อย่าหวังว่าจะหนีไปได้ง่ายๆล่ะปรมาจารย์หลิวหยุนอาจารย์ตึงเนี่ยก็ได้หัวเราะและพูดต่อนะครับว่าข้านั้นก็คิดไม่ออกเลยจริงๆว่าคนอย่างเจ้าจะรอดไปได้ยังไงซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าข้าเองก็อยากจะพูดแบบเดียวกัน พวกท่านทุกคนน่ะจะต้องมีจุดจบที่น่าเวทนาอย่างแน่นอนและข้าก็ขอแนะนำนะว่าอย่าทำตัวหยิ่งยโสจะดีกว่า แล้วข้าอาจจะปราณีก็ได้และพระเอกนั้นก็ได้ดื่มน้ำเปล่าไปหนึ่งทีและก็ได้พูดต่อว่า วิชากำแพงเวทมนต์นี้ข้าน่ะเคยเห็นมาตั้งหลายรอบแล้วทำไมพวกท่านเนี่ยถึงได้ภูมิใจกับมันนักพวกท่านรู้หรือเปล่าว่าข้าน่ะเป็นใครกันแน่เคยผ่านสนามรบมากี่ครั้งบางทีประสบการณ์ของข้าอาจจะเก่าแก่กว่าพวกท่านด้วยซ้ำไปเพราะว่าข้าน่ะได้ย้อนเวลามายังไงล่ะซึ่งอาจารย์ตัวนะครับก็ได้บอกว่าอย่ามาพูดเหลวไหลจะดีกว่ายังไงซะเจ้านั้นก็จะต้องตายที่นี่ทหารของข้าน่ะก็ถูกขนานนามว่าเป็นเขี้ยวหมาป่าและราชสีห์ของเมืองหลวงแห่งนี้และจิตสังหารของพวกเขาก็กล้าแกร่งเกินกว่าสิ่งอื่นใดเพราะได้สังหารผู้คนมานับไม่ถ้วนแล้วยังไงล่ะพระเอกนะครับจึงได้บอกไปว่าต่อหน้าข้าผู้นี้ที่เคยสังหารผู้คนมามากมายจิตสังหารของเจ้าพวกนั้นก็จะอ่อนแอลงเป็นอย่างมากพวกท่านนะช่างไม่รู้อะไรซะบ้างเลยข้าจะบอกอะไรให้ก็ได้ว่าอะไรคือจิตสังหารที่แท้จริงและพระเอกเนี่ยก็ได้แสดงวิชาเรียกมังกรออกมานะครับผมและพระเอกก็ได้คิดในใจว่าพวกองครักษ์พวกนี้มีพลังที่สูงมากๆและอยู่กับราชวงศ์มาอย่างยาวนานอีกด้วยว่ากันว่าแม้แต่นักรบผู้เก่งกาจก็จะไม่สามารถประมาทได้เมื่อเผชิญหน้ากับพวกเขาแต่ทว่าจิตสังหารของข้านั้นก็ถูกสะสมมาหลายพันปีและข้าก็ได้โค่นล้มสุดยอดนักรบมาแล้วมากมายต่อหน้าข้าแล้ว จิตสังหารของเจ้าพวกนั้นมันก็ไร้ความหมาย ซึ่งพระเอกเนี่ยนะครับก็ได้ใช้พลังทำลายกำแพงเวทมนต์ของพวกปรมาจารย์ ซึ่งทหารของพระเอกเนี่ยนะครับก็กำลังงงว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันทำไมจู่ๆกำแพงเวทโบราณก็ถึงถูกพังลงได้ซึ่งอาจารย์ตนก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่มันน่าทึ่งจริงๆพลังของไอ้เจ้าหมอนั่นก็ทำให้พวกเรารู้สึกเซอร์ไพรส์ได้อยู่ตลอดเวลาจริงๆและอาจารย์อูก็ได้ตอบกลับพระเอกไปว่าจิตสังหารของเจ้านั้นมันแกร่งกล้าแล้วยังไงล่ะยังไงซะเจ้าก็ต้องตายที่นี่อยู่ดีเจ้านั้นไม่สามารถหนีจากความตายได้หรอก ซึ่งเรื่องราวในตอนที่ 322 ถึง 324 นะครับผมก็ได้ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดนะตรงนี้นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าในตอนต่อไปเนี่ยนะครับผมก็น่าจะต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวแล้วก็สุดมันอย่างแน่นอนนะครับและถ้าหากคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบก็สามารถกดไลค์แชร์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม